คุณเคยเดินผ่านสะพานที่ดูเก่าแก่จนแทบจะเชื่อว่าเป็นของโบราณหรือไม่ และถ้าสะพานเหล่านั้นไม่มีบันทึกการก่อสร้างไม่มีชื่อผู้ออกแบบไม่มีร่องรอยของอารยธรรมที่เกี่ยวข้องเหมือนกับมัน ปรากฏขึ้นมาเองท่ามกลางธรรมชาติ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจสะพานลึกลับจากทั่วทุกมุมโลกสะพานที่แม้แต่นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์หรือวิศวกร ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าใครคือผู้สร้างและสร้างขึ้นมาได้อย่างไร บทที่ 1 สะพานสตีบันดาสะพานแห่งพระราม หากคุณเปิดแผนที่ดาวเทียมแล้วซูมไปที่ช่องแคบระหว่างตอนใต้ของอินเดียกับตอนเหนือของศรีลังกา คุณจะเห็นเส้นแนวยาวที่เหมือนสะพานหินพาดผ่านทะเลซึ่งดูไม่น่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โครงสร้างนี้ถูกเรียกว่าสตีบันดา หรือในความเชื่อของชาวฮินดูเรียกว่าสะพานพระราม ซึ่งมีความยาวเกือบ 48 กิโลเมตรพาดผ่านจากเมืองรามนาถปุรัมของอินเดียไปยังเกาะมันนาของศรีลังกา ในตำนานเล่าว่าสะพานนี้คือเส้นทางที่พระรามกับกองทัพของเขา ซึ่งรวมถึงหนุมานและเหล่าพลลิง ได้ร่วมกันสร้างขึ้นจากก้อนหินลอยน้ำเพื่อข้ามไปยังลังกาดินแดนของทศกัณฐ์เพื่อช่วยเหลือพระนางสีดา แม้จะฟังดูคล้ายเรื่องเทพนิยาย แต่สิ่งที่ทำให้ตำนานนี้น่าสนใจขึ้นคือการที่ภาพถ่ายจากดาวเทียมขององค์กรนาซาได้แสดงให้เห็น แนวสันดอนที่ดูเป็นระเบียบอย่างผิดธรรมชาติราวกับว่า มีใครบางคน วางแผนและจัดเรียงมันขึ้นมา นักธรณีวิทยาหลายคนพยายามอธิบายว่ามันอาจเกิดจากการสะสมของทรายและหินที่ถูกกระแสน้ำพัดมารวมกันเป็นระยะเวลาหลายพันปี แต่คำอธิบายนี้ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามสำคัญได้ว่าเหตุใดโครงสร้างนี้จะมีลักษณะเรียงตัวตรงยาว และมีช่วงที่เหมือนถูกรองรับด้วยฐานหินบางกลุ่มเสนอว่ามันอาจเป็นสะพานจริงที่ถูกสร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์ ในยุคที่เรายังไม่รู้จักเทคโนโลยีของพวกเขา หรืออาจเป็นร่องรอยของอารยธรรมโบราณที่เรายังไม่เคยค้นพบที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีรายงานว่าหินบางก้อนในพื้นที่นั้นลอยน้ำได้ จริงซึ่งสอดคล้องกับคำบอกเล่าทางศาสนาฮินดูที่ว่าหินที่ใช้สร้างสะพานนี้ล้วนแต่เป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถลอยบนผิวน้ำได้ แน่นอนว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียง นักวิทยาศาสตร์ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดว่าสะพานพระรามเป็นของจริงหรือเป็นเพียงตำนาน แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ โครงสร้างนี้มีอยู่จริงและยังคงท้าทายทั้งวิทยาศาสตร์และศรัทธาของผู้คนทั่วโลกสะพานเซตีบันดา จึงกลายเป็นหนึ่งในปริศนาอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ซึ่งอาจเชื่อมโยงระหว่างประวัติศาสตร์เทคโนโลยีโบราณและเรื่องเล่าทางศาสนา รอให้ใครสักคนคลี่คลายว่า มันถูกสร้างขึ้นได้อย่างไร และใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง บทที่ 2 สะพานหินแห่งเมกาเลตในตุรกี ในดินแดนอานาโตเลียของประเทศตุรกี ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดอารยธรรมเก่าแก่ของโลก นักโบราณคดีได้ค้นพบโครงสร้างหินขนาดยักษ์ที่พาดผ่านหุบเหวลึก ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสะพานโบราณที่ไม่มีชื่อ ไม่มีการบันทึกและไม่มีคำอธิบายใดปรากฏในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น สะพานแห่งนี้ประกอบด้วยหินขนาดใหญ่ระดับเมกาเลตซึ่งหมายถึงหินมือหมาที่มนุษย์ยุคปัจจุบันยังยากจะเคลื่อนย้ายได้โดยไม่มีเครื่องมือหนัก แต่ละก้อนมีน้ำหนักหลายตันและถูกจัดวางเรียงอย่างแม่นยำบนผาหินธรรมชาติ ไม่มีการใช้ปูนไม่มีเหล็กยึด ไม่มีรอยสลัก ไม่มีเครื่องหมายใดที่บ่งบอกว่าใครเป็นผู้สร้าง สิ่งที่น่าประหลาดยิ่งกว่าคือโครงสร้างของสะพานนั้นยังคงมั่นคง แม้จะผ่านกาลเวลามาหลายพันปีไม่มีการพังทลาย ไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมหรือการบูรณะ และแม้แต่คนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง ก็ไม่มีใครทราบว่ามันมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรหรือมีไว้เพื่ออะไร นักวิชาการบางกลุ่มเชื่อว่าโครงสร้างนี้อาจเป็นผลงานของอารยธรรมโบราณที่ยังไม่ถูกค้นพบ บางคนตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันอาจเชื่อมโยงกับสถานที่อย่างโกเบคลีเทเป ซึ่งเป็นศาสนสถานหินเก่าแก่ที่สุดในโลกที่ถูกค้นพบในตุรกีเช่นกัน และมีอายุย้อนกลับไปกว่า 11,000 ปี ถ้าเป็นจริง แสดงว่าสะพานนี้อาจมีอายุเก่าแก่กว่าสิ่งก่อสร้างหลายแห่งที่เรารู้จัก คำถามใหญ่คือ ถ้ามนุษย์ในยุคนั้นยังไม่มีล้อไม่มีเหล็กไม่มีระบบรอก พวกเขายกหินมือหมาหลายตันขึ้นไปบนผาได้อย่างไร ทฤษฎีที่น่าจับตามองอีกอย่างคือ การใช้เสียง หรือโซนิก เทคโนโลยี ซึ่งเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าอารยธรรมโบราณบางกลุ่มอาจใช้คลื่นเสียงสั่นสะเทือนในการยกของหนัก แนวคิดนี้เคยถูกพูดถึงในบริบทของพีระมิดอียิปต์หรือสโตนเฮนจ์ในอังกฤษ แต่ก็ยังไม่เคยได้รับการพิสูจน์อย่างเป็นทางการ ในอีกมุมหนึ่งบางทฤษฎีล้ำขอบเขตไปกว่านั้น พวกเขาเสนอว่าโครงสร้างเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มาเยือนโลกในยุคโบราณและทิ้งร่องรอยไว้ สะพานที่ดูไม่สมเหตุสมผลกับยุคนั้น จึงอาจไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ในยุคนั้น สร้างแต่เป็นสิ่งที่พวกเขาพบและนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นฝีมือมนุษย์โบราณหรือสิ่งลึกลับจากนอกโลก สะพานหินแห่งนี้ยังคงเป็นปริศนาไร้ซึ่งคำอธิบายและยังไม่มีการศึกษาใดสามารถให้ข้อสรุปได้ชัดเจน ในความเงียบสงบของหุบเขาแห่งนั้น สะพานเมกาเลตยังคงตั้งตระหง่าน เหมือนกับกำลังเฝ้ารอใครสักคนที่จะมาค้นพบความจริงที่ถูกลืม บทที่ 3 สะพานลอยน้ำใต้ทะเลสาบในจีน ณ ใจกลางของเมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนมีทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ชาวจีนเรียกว่า ซีหู หรือที่แปลตรงตัวว่า ทะเลสาบทิศตะวันตก สถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องทัศนียภาพงดงามราวภาพวาด เต็มไปด้วยบทกวีเรื่องเล่าและประวัติศาสตร์ของราชวงศ์โบราณ แต่ลึกลงไปใต้ผืนน้ำสงบนิ่งนั้น กลับมีบางสิ่งที่ทำให้ซีหูไม่ได้เป็นเพียงทะเลสาบธรรมดา เมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา มีการส่งนักประดาน้ำและอุปกรณ์โซน่าลงไปสำรวจพื้นทะเลสาบ สิ่งที่พวกเขาพบคือโครงสร้างคล้าย สะพานหินที่ทอดยาวไปใต้ผืนน้ำประกอบด้วยหินสี่เหลี่ยมขนาดพอๆกัน เรียงต่อเนื่องยาวเป็นทางตรงพาดข้ามใต้ทะเลสาบจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่ง สิ่งนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่การก่อตัวของธรรมชาติ แต่เป็นโครงสร้างที่มีแบบแผนเหมือนกับว่าสะพานนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเจตนา ทว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คนตื่นตระหนกคือ ไม่มีบันทึกประวัติศาสตร์ใดๆ ไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์ฮั่นถังซ่งหรือหมิง ล้วนไม่มีหลักฐานว่ามีสะพานใต้น้ำถูกสร้างในจุดนี้เลยแม้แต่น้อย สะพานนี้ยังคงอยู่ใต้ผิวน้ำ โดยไม่มีเสาไม่มีคานไม่มีทางขึ้น ไม่มีหลักฐานของเส้นทางหรือถนนที่เชื่อมต่อกับมันจากฝั่งใด คล้ายกับว่า โครงสร้างนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับให้คนข้ามในโลกของเรา หรืออาจมีไว้สำหรับใครบางคนที่ไม่ใช่เรา นักโบราณคดีบางกลุ่มเสนอว่าสะพานนี้อาจเคยเป็นส่วนหนึ่งของเมืองโบราณที่จมหายไปในอดีตกาล คล้ายกับเมือง ซื่อเฉิง ซึ่งจมอยู่ใต้ทะเลสาบเฉียนเต่าในประเทศจีนเช่นกัน หรืออาจเป็นเส้นทางพิธีกรรมที่ใช้เฉพาะในช่วงเวลาสำคัญทางศาสนา หรือเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางพุทธหรือลัทธิเต๋าในสมัยโบราณ บางคนเชื่อว่าสะพานนี้อาจไม่ใช่สะพานเลยก็ได้ แต่มันคือ รหัส หรือแผนที่ที่ถูกทิ้งไว้ใต้ทะเลสาบ เพื่อชี้นำใครบางคนในยุคปัจจุบัน หรืออาจใช้เพื่อเข้าถึงสถานที่บางแห่งที่ยังไม่มีใครค้นพบ และแน่นอนทฤษฎีสุดล้ำยังคงมีพื้นที่ในโลกของความลึกลับ มีบางกลุ่มเสนอว่าสิ่งนี้อาจเชื่อมโยงกับพลังงานแม่เหล็กใต้โลก หรือเป็นหนึ่งในจุดของเส้นพลังงานที่เรียกว่า เลไลน์เส้นที่ว่ากันว่าสิ่งก่อสร้างโบราณทั่วโลกมักจะถูกวางไว้บนเส้นนี้โดยตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นพีระมิดกำแพงเมืองจีนหรือสโตนเฮนจ์แล้วสะพานใต้น้ำในทะเลสาบซีหูละจะเป็นอีกหนึ่งจุดในเครือข่ายพลังงานโบราณของโลกหรือไม่ คำตอบยังคงอยู่ใต้ผิวน้ำและบางทีอาจต้องใช้มากกว่าเครื่องมือโบราณคดี จึงจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วสะพานนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใครและเพื่อเชื่อมต่อกับสิ่งใดกันแน่ บทที่ 4 สะพานปีศาจในยุโรป ในใจกลางของทวีปยุโรปที่เต็มไปด้วยขุนเขาแม่น้ำและหุบเหวลึก มีสะพานหินจำนวนมากกระจายตัวอยู่ตามหมู่บ้านชนบทและป่าเขาลึก สะพานเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงโครงสร้างเก่าแก่เท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับชื่อที่ฟังดูชวนขนลุกอย่าง สะพานปีศาจ หรือที่ชาวยุโรปเรียกว่า Der Teufelsbrücke ชื่อ สะพานปีศาจไม่ได้เกิดขึ้นจากรูปร่างของมัน แต่เกิดจากตำนานที่เล่าขานต่อกันมาหลายร้อยปี เรื่องราวเหล่านี้มักคล้ายกันในหลายประเทศ นั่นคือสะพานเหล่านี้มีโครงสร้างที่ซับซ้อนอยู่ในทำเลที่มนุษย์ธรรมดาจะเข้าถึง และเชื่อว่าไม่มีใครสามารถสร้างมันได้ เว้นเสียแต่จะทำสัญญากับปีศาจ หนึ่งในสะพานที่โด่งดังที่สุดคือสะพานที่ชื่อว่าราคอบรูเคอร์ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งของเมืองคอมลาวประเทศเยอรมนี สะพานนี้ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 19 โดยไม่ปรากฏชื่อผู้ออกแบบอย่างเป็นทางการ ตัวสะพานมีลักษณะโค้งสูง เมื่อสะท้อนกับผิวน้ำจะกลายเป็นวงกลมสมบูรณ์แบบ เหมือนกับพอท่านที่เชื่อมโลกของมนุษย์กับโลกอื่น แม้จะมีหลักฐานว่ามีการจ้างคนสร้าง แต่ความประณีตของงานหินและความลงตัวกับธรรมชาติทำให้หลายคนเชื่อว่าสะพานนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของมนุษย์ธรรมดา ในฝรั่งเศสก็มีตำนานคล้ายกัน สะพานหลายแห่งในเขตหุบเขาแอลและบริเวณชนบทมีเรื่องเล่าว่า ชาวบ้านในอดีตต้องการข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว จึงขอให้ปีศาจช่วยสร้างสะพานโดยแลกกับวิญญาณของผู้ที่เดินข้ามคนแรก แต่ด้วยความฉลาดของชาวบ้านพวกเขากลับส่ง หมู หรือสุนัขข้ามเป็นตัวแรกทำให้ปีศาจถูกหลอกและไม่ได้วิญญาณของมนุษย์ตามที่ตกลง ตำนานเหล่านี้ยิ่งทำให้สะพานปีศาจกลายเป็นสัญลักษณ์ของทั้งความลึกลับและกลอุบาย สิ่งที่น่าสนใจคือสะพานเหล่านี้จำนวนมาก ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างแน่ชัด ว่าถูกสร้างขึ้นได้อย่างไรในยุคนั้น เพราะบางแห่งอยู่บนผาหินสูงบางแห่งต้องใช้วิธีก่อสร้างที่ซับซ้อน และที่สำคัญที่สุดคือไม่มีเอกสารไม่มีภาพวาดไม่มีรายชื่อวิศวกร มีเพียง สะพานที่ยังคงตั้งตระหง่านกลางธรรมชาติ และเรื่องเล่าที่ยังคงเล่าต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าคำว่า ปีศาจในตำนานเหล่านี้อาจไม่ได้หมายถึงปีศาจตามตัวอักษร แต่หมายถึงเทคโนโลยี หรือวิทยาการที่ผู้คนในยุคนั้นไม่เข้าใจ เมื่อใดที่สิ่งใดเกินกว่าความรู้ของมนุษย์ มันจึงถูกเรียกว่า เวทมนต์หรือปีศาจ ในอีกมุมหนึ่ง มีผู้เสนอว่าช่างฝีมือหรือวิศวกรที่สร้างสะพานเหล่านี้อาจเป็นบุคคลพิเศษที่ได้รับความรู้จากอารยธรรมลับ หรือแม้แต่จากสิ่งมีชีวิตอื่น ทิ้งผลงานไว้โดยไม่เปิดเผยตัวตน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด สะพานปีศาจก็ยังคงเป็นโครงสร้างลึกลับที่เชื่อมโยงระหว่างโลกวัตถุกับโลกแห่งตำนาน เป็นรอยต่อระหว่างความเชื่อกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ และเมื่อคุณยืนอยู่บนสะพานเหล่านี้ในยามพลบค่ำมองเงาของมันสะท้อนลงในผิวน้ำที่นิ่งสนิท คุณอาจสงสัยขึ้นมาว่ามันเป็นเพียงสะพานธรรมดาหรือประตูที่เชื่อมสู่โลกอื่นกันแน่ บทที่ 5 สะพานไม้เหนือผาสูงในเปรู ในเทือกเขาแอนดีสอันเวิ้งว้างของประเทศเปรู ภูมิประเทศเต็มไปด้วยหน้าผาสูงชันหุบเหวลึกและสภาพอากาศแปรปรวน แม้จะดูโหดร้ายต่อการตั้งถิ่นฐาน แต่ภูเขาเหล่านี้กลับเคยเป็นบ้านของหนึ่งในอารยธรรมที่ลึกลับและทรงพลังที่สุดในโลก จักรวรรดิอินคา ในพื้นที่ห่างไกลแห่งหนึ่งของเทือกเขามีสิ่งก่อสร้างที่ยังคงหลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้โครงสร้างที่ไม่ใช่ปราสาทไม่ใช่วัดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ แต่กลับเป็นสะพานไม้ที่ทอดข้ามหุบเหวลึกชันกว่า 30 เมตร โดยไม่มีเสาค้ำไม่มีปูนไม่มีร่องรอยของเครื่องมือเหล็กแม้แต่น้อย สะพานนี้มีชื่อว่ากิสวาชากาเป็นสะพานเชือกที่สานด้วยมือจากหญ้าท้องถิ่นชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอิชู ซึ่งเติบโตตามความสูงของภูเขาเท่านั้น สายเชือกแต่ละเส้นถูกรวมและบิดเกลียวแน่นจนแข็งแรงพอจะรับน้ำหนักของมนุษย์ไม่เพียงแค่นั้น มันยังสามารถต้านแรงลมของหุบเขาและทนต่อฝนหิมะได้ แต่สิ่งที่น่าพิศวงที่สุดคือ แม้จะเป็นเพียงสะพานที่ดูแสนเรียบง่ายไม่มีเทคโนโลยีไม่มีเหล็กเส้นมันกลับยึดติดกับหน้าผาสูงชันได้อย่างแน่นหนา โดยไม่มีการตอกเสาหรือฝังฐานลงในหินไม่มีร่องรอยของเครื่องจักรหรือการขุดเจาะเหมือนกับว่ามือของใครบางคนเพียง วางสะพานนี้ไว้ ระหว่างผาเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นไม่มีหมู่บ้านไม่มีชุมชนไม่มีถนนที่จะชี้ว่าใครกันแน่เป็นผู้ใช้งานสะพานนี้หรือจะข้ามไปเพื่ออะไร มันตั้งอยู่ในจุดที่ไม่มีใครต้องข้ามไม่มีทางนำไปสู่เมืองไม่มีตลาดไม่มีศูนย์กลางชุมชนเหมือนกับมันถูกสร้างขึ้น เพื่อบางอย่างที่เราไม่เข้าใจ นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าสะพานเชือกนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายถนนโบราณของจักรวรรดิอินคา ซึ่งทอดยาวกว่าหมื่นกิโลเมตรเชื่อมโยงคูแม่น้ำและเมืองต่างๆ แต่คำถามใหญ่คือทำไมสะพานนี้ถึงอยู่อย่างโดดเดี่ยว โดยไม่มีเส้นทางใดนำไปถึง มีทฤษฎีลึกลับบางสายที่เสนอว่าสะพานนี้อาจไม่ได้มีไว้ ข้าม ทางกายภาพเท่านั้น แต่อาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ บางชนเผ่าในเปรูเชื่อว่าสะพานแห่งนี้เป็นสะพานวิญญาณ ที่ใช้เพื่อเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณหรืออาณาจักรของเทพอินติ เทพแห่งดวงอาทิตย์ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือถึงแม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่ในทุกๆ ปีชาวพื้นเมืองจะมารวมตัวกันที่สะพานแห่งนี้ และสารสร้างใหม่ด้วยมือ ไม่ใช้เครื่องมือทันสมัยไม่ใช้เทคนิควิศวกรรม แต่ใช้ความรู้ดั้งเดิมจากบรรพบุรุษที่ถูกส่งต่อกันมาแบบปากต่อปาก พิธีกรรมการสร้างสะพานนี้เปรียบเสมือนการต่อสายใยระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และอาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้สะพานนี้ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันแม้จะไม่มีชื่อวิศวกรผู้ออกแบบไม่มีเครื่องจักรช่วยเหลือ แต่ความลึกลับของมันกลับท้าทายความเข้าใจของวิทยาศาสตร์ในทุกมิติ สะพานไม้กลางผาในเปรูจึงไม่ใช่แค่โครงสร้าง แต่มันคือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบว่าใครคือผู้เริ่มต้นสร้างมันขึ้น และเรากำลังเดินอยู่บนสะพานของอารยธรรม หรือสะพานของจิตวิญญาณกันแน่ บทที่ 6 สะพานโบราณในป่าลึกของอินโดนีเซีย ในเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียดินแดนที่อุดมไปด้วยภูเขาไฟป่าดิบชื้นและสัตว์หายาก ยังคงมีพื้นที่หลายส่วนที่มนุษย์แทบไม่เคยเหยียบย่างเข้าไปและในหนึ่งในป่าลึกของที่นั่น นักสำรวจกลุ่มหนึ่งได้ค้นพบสิ่งที่ทำให้โลกต้องตั้งคำถามอีกครั้งสะพานหินโบราณที่ไม่มีบันทึกไม่มีผู้ใช้งานและไม่มีใครรู้ว่าถูกสร้างขึ้นมาเมื่อไร โครงสร้างนี้ตั้งอยู่บนผาหินที่แยกออกจากกันด้วยลำธารสายเล็กๆ ตัวสะพานทำจากหินแกรนิตสีน้ำตาลเข้มที่มีลักษณะถูกตัดอย่างประณีตราวกับผ่านเครื่องจักรที่ทันสมัย แต่นี่คือพื้นที่ที่ไม่มีอารยธรรมโบราณใดๆ เคยตั้งถิ่นฐานไม่มีร่องรอยของหมู่บ้านใกล้เคียง ไม่มีถนนโบราณหรือซากของวัดวาอาราม สะพานมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่เพียงพอให้คนหนึ่งคนเดินข้ามได้ทั้งที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่ไม่มีจุดหมายปลายทางใด เหมือนกับว่ามันถูกสร้างขึ้นแล้วถูกลืม ไป สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือบนพื้นผิวหินของสะพานมีรอยลึกประหลาดหลายจุดบางรอยดูเหมือนร่องของฟันเฟืองบางรอย มีลักษณะคล้ายเส้นตรงที่ขนานกันอย่างสมบูรณ์ เหมือนกับลายเซ็นของเครื่องมือบางอย่างแต่เครื่องมือแบบนั้นยังไม่มีอยู่ในยุคประวัติศาสตร์ที่มนุษย์รู้จัก นักโบราณคดีที่ได้เข้าไปตรวจสอบถึงกับกล่าวว่าหากไม่เห็นกับตาตัวเอง พวกเขาคงไม่เชื่อว่านี่คือผลงานจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ เพราะมันแม่นยำเกินไปสำหรับเทคโนโลยีที่ควรจะมีในพื้นที่ป่าแห่งนี้ บางกลุ่มนักวิจัยเสนอว่าสะพานนี้อาจเป็นผลงานของอารยธรรมโบราณที่หายสาบสูญ อารยธรรมที่อาจมีความรู้ด้านวิศวกรรมขั้นสูง แต่กลับไม่ทิ้งร่องรอยของตนไว้เลยแม้แต่น้อย บางทฤษฎีสุดขั้วถึงขั้นเชื่อว่าสะพานนี้อาจถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตอื่น ที่ไม่ใช่มนุษย์ หรือไม่ก็เป็นผลงานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เรายังไม่เข้าใจ คำถามคือหากไม่มีคนอยู่บริเวณนั้นใครสร้างสะพาน และสร้างขึ้นเพื่ออะไร หรือว่ามันไม่เคยมีไว้เพื่อมนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราเลย สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือพื้นที่ป่าโดยรอบสะพานมีพืชพันธุ์ที่ดูเหมือน เติบโตหลบเลี่ยง สะพานนี้เหมือนกับมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่กล้าเข้าใกล้ นักเดินป่าหลายคนรายงานว่ามีความรู้สึกหนาวเย็น หรือเหมือนถูกเฝ้ามอง ขณะอยู่ใกล้สะพาน แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ในโลกของปริศนา สะพานหินโบราณในป่าลึกของอินโดนีเซียจึงยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ มันคือร่องรอยของอารยธรรมที่หล่นหาย หรือคือสิ่งก่อสร้างจากพลังที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์ สุดท้ายแล้วเราอาจต้องยอมรับว่ายังมีโครงสร้างอีกมากบนโลกใบนี้ ที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้าง และอาจไม่มีวันได้รู้เลยตลอดไป บทที่ 7 ความเป็นไปได้ที่ไม่มีใครกล้ายืนยัน ตลอด 6 บทที่ผ่านมาเราได้เดินทางผ่านกาลเวลาและข้ามผ่านทวีปสำรวจสะพานจากอินเดียสู่ตุรกีจากจีนไปถึงเยอรมนีจากเปรูจนถึงป่าลึกในอินโดนีเซีย สะพานแต่ละแห่งไม่ได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้างที่เชื่อมสองฝั่งแม่น้ำหรือหุบเขา แต่มันยังเชื่อมโยงเรากับคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา และเพื่ออะไร สะพานหินที่ทอดตัวใต้ทะเลในอินเดีย สะพานเมกาเล่ที่ตั้งตระหง่านในหุบเหวของตุรกี สะพานลอยน้ำใต้ทะเลสาบในจีน สะพานปีศาจที่โค้งเป็นวงกลมสมบูรณ์แบบ สะพานเชือกบนหน้าผาสูงของอินคา หรือแม้แต่สะพานหินไร้ชื่อกลางป่าดิบอินโดนีเซีย ทุกแห่งต่างมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันไม่มีใครยืนยันได้ว่าใครเป็นคนสร้าง นักโบราณคดีให้คำอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์นักประวัติศาสตร์เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมและความเชื่อ ขณะที่นักทฤษฎีทางเลือกบางคนก็ไม่ลังเลที่จะพูดถึงสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกหรือเทคโนโลยีโบราณที่สูญหายไปกับกาลเวลา แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกเชื่อสิ่งใดทุกคำอธิบายก็ยังคงมีช่องว่างที่ใหญ่พอสำหรับคำว่า ความลับจะดำรงอยู่ บางสะพานตั้งอยู่ในจุดที่ไร้ผู้คนบางสะพานไม่มีประโยชน์ในแง่ของการเดินทางบางสะพานเชื่อมต่อสิ่งที่ไม่มีใครรู้ว่าปลายทางคืออะไร และบางสะพานก็เหมือนถูกทิ้งไว้โดยใครบางคนที่ไม่ได้มาจากโลกใบนี้ ความลึกลับจึงไม่ได้อยู่ที่สะพาน แต่อยู่ที่สิ่งที่สะพานนั้นพาเราไปถึง มันพาเราไปถึงจินตนาการพาเราไปถึงอดีตที่ไม่มีบันทึก พาเราไปถึงเส้นแบ่งบางๆระหว่างวิทยาศาสตร์กับความเชื่อและบางทีมันอาจพาเราไปถึง ความจริงที่เรายังไม่พร้อมจะยอมรับ และนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เพราะไม่มีคำอธิบาย แต่เพราะคำอธิบายที่แท้จริงนั้นอาจเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้ายืนยันสะพานเหล่านี้จึงยังคงยืนอยู่ เงียบงันสง่างามและลึกลับราวกับว่ากำลังเฝ้ารอใครบางคนที่กล้าจะก้าวข้ามขีดจำกัดของความเข้าใจ เพื่อค้นหาความจริงที่หลบซ่อนอยู่ในเงามืดของกาลเวลา สะพานเปรียบเสมือนการเชื่อมต่อไม่ใช่แค่ฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่ง แต่เป็นการเชื่อมอดีตที่ไร้คำอธิบายกับปัจจุบันที่เต็มไปด้วยคำถาม แม้เราจะพยายามหาคำตอบด้วยวิทยาศาสตร์ หรือพยายามตีความผ่านตำนาน แต่ความลึกลับของสะพานเหล่านี้ยังคงเป็นสะพานของปริศนาที่ยังรอคำตอบจากใครสักคนที่อาจไม่เคยมีอยู่จริง หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม เพราะเรายังมีปริศนาอีกมากมาย ที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามันเคยเกิดขึ้นจริง